ฤดูกาลเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว โดยที่คุณไม่มีเวลาพอที่จะเปลี่ยนรองเท้าของคุณเลย ห้องเรียนใหม่ของฉันจะต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งแถวๆนี้แน่ ฤดูกาลงั้นเหรอ อืม นั่นดูน่าสนใจดีนี่ สวัสดีจ้า นักเรียนทุกคน ฉันเป็นอาจารย์ใหม่ของพวกเธอจ้ะ ยังไงก็ยินดีที่ได้พบพวกเธอนะ หืม ฉันไม่เคยเห็นนักเรียนแบบนี้มาก่อนเลยแฮะ เป็นฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ฤดูหนาว เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวกลับมาแป๊บนึง ตอนนี้ฉันพร้อมแล้วสำหรับชั้นเรียนนี้ <laughs> ว้าวว้าว อาจารย์วัสกินยอดเยี่ยมมากเลย เธอมีทั้งสี่ฤดูในหนึ่งเดียวเลยแฮะ ฉันชอบเที่ยวทะเลมากกว่าสิ่งอื่นใด ว้าวว้าว หนุ่มคนนี้หล่อจริงๆ เฮ้ยนี่ ซัมเมอร์ เธอเป็นอะไรไปเนี่ยฮะ หยุดอยู่ตรงนั้นนะ หนุ่มหล่อ เขาสมบูรณ์แบบมากๆ อืม ใจของฉันเป็นของเขาไปแล้วล่ะ <laughs> ฉันไม่เคยตกหลุมรักมาก่อน ช่างเป็นความรู้สึกที่น่าทึ่งจริงๆ เหมือนมีผีเสื้อกระพือปีกอยู่รอบๆตัวฉันเลยอะ ฉันจะเก็บตัวที่สวยที่สุดเอาไว้ละกัน วาดปีกผีเสื้อบนแฟ้มพลาสติก ตัดออกมาสองอัน เย็บแบบสเก็ตนี้เข้าด้วยกัน ใส่ลูกปัดลงในช่องต่างๆ เติมกากเพชรและทรายสีสันต่างๆลงไป ตัดฐานกล่องดินสอ ติดกาวลงไป เพิ่มตัวผีเสื้อ ติดกาวกระดุม โอ้ว้าว ฉันรู้นะ ว่าความรู้สึกของเราน่ะ มันคล้ายๆกัน <laughs> ซัมเมอร์ซัมเมอร์ ดูสิ ดูสิ นักเรียนคนใหม่ ว้าวว้าว เขาหล่อเหลามากเลยอ่ะ ฉันตกหลุมรักเลยล่ะ อีกแล้วเหรอ จริงใช่ไหมเนี่ย <laughs> ใช่จ้ะ เหลือเชื่อเลย โอ้โอดูสิ สปริงอีกแล้วนี่ ว่าแต่ดอกไม้ของเธอเป็นยังไงบ้างหรอ ยังไม่ตายใช่ไหม <laughs> เธอจะต้องรดน้ำมันไหมเนี่ย งั้นก็ทำต่อไปเลยนะ อุ๊ย ดูแม่น้ำแข็งนี่สิ เธอจริงจังมากๆ สปริง เกิดอะไรขึ้นหรอ ก็ก็พวกเกเรพวกนั้นเลือกที่จะแกล้งฉันอีกแล้วอ่ะ โถโถที่รักจ๋า ไม่ต้องกลัวนะ ใจเย็นๆไว้ก่อนนะ ฉันรู้วิธีที่จะให้บทเรียนกับพวกเขาแล้วล่ะ นี่มันไม่ใช่สมุดบันทึกธรรมดาทั่วไปนะจ๊ะ ตัดสมุดบันทึกเล่มเก่า ทาด้วยสีขาว สร้างพื้นผิวน้ำแข็งด้วยกาวร้อน โรยด้วยกากเพชรก่อนที่กาวมันจะแข็งตัว ทำให้มันดูเหมือนพื้นผิวของน้ำแข็ง ฉันก็จะเขียนชื่อคนที่รังแกของฉันลงไปในนี้ และเวทมนต์น้ำแข็งก็จะทำหน้าที่ของมันเอง โอ้ชิโอ้โอ้นี่นี่มันแท่งน้ำแข็งนี่ฉันฉันขยับไม่ได้ <laughs> พวกเขาได้รับสิ่งที่สมควรที่จะได้รับแล้วล่ะ เออช่างเป็นวันที่น่าเศร้ามาก และฉันก็อารมณ์ไม่ดีเลย ไปให้พ้นนะเจ้าเมฆมืดมนออทรัมทำไมเธอถึงได้เศร้ามากนักล่ะ ดูที่ฉันสิ ฉันน่าจะเปลี่ยนทรงผมมานานแล้ว แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันต้องการอะไรกันแน่ โอ้ย มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนี่ มาดูกันว่าเราจะหาอะไรเจอบนโลกออนไลน์ได้บ้าง เปลี่ยนสไตล์ของคุณได้อย่างรวดเร็ว อู้มันง่ายมากๆอืมไม่เอาดีกว่า แล้วนี่ล่ะ ไม่เอาไม่เอา แล้วนี่ล่ะ ว้าวว้าว นี่ไง สิ่งที่ฉันต้องการ งั้นเรามาสั่งกันเลยเนาะ ก็ก็ของมาส่งแล้วครับ ของฉันหรือเปล่าคะ ว้าว น่าทึ่งมาก รอยลูกปัดสี่ฤดู ใบไม้ร่วงบนเอ็นตกปลา ทำขึ้นมาสักสองสามเส้น ติดมันเข้ากับกิ๊บติดผม ตกแต่งผมต่อโดยใช้สายลูกปัดเหล่านี้ เพิ่มดอกไม้ประดิษฐ์ มามะ มาลองดูกัน ว่าแต่เธอชอบมันไหมอ่ะ ชอบปะชอบปะ ว้าว มันน่าทึ่งมากๆ ฉันรักมันเลยล่ะ โอ้เมฆมาอีกแล้ว ออทรัมเอ้ย ทำไมทำไมอารมณ์ของเธอถึงไม่นิ่งเอาซะเลยเนี่ยฮะ เราจะสั่งอะไรกันดีนะ ฉันอยากจะได้ผลไม้ ไม่เอาไม่เอา ใครกันจะชอบผลไม้ ไม่นะ ไม่ เอาผักเยอะๆ ฉันอยากจะกินผัก แต่เดี๋ยวก่อน ฉันรู้ละว่าฉันจะแนะนำอะไรดี เตรียมส่วนประกอบของพิซซ่าให้พร้อม มีทั้งเห็ด หัวแขก พริก ไก่ อารูกูล่า ซอสมะเขือเทศ ชีส ลูกแพร ทาแป้งพิซซ่าด้วยซอสมะเขือเทศ วางเนื้อไก่ลงไป ใส่ถั่วและอารูกูล่าให้กับสปริง ใส่เห็ดและพริกหยวกให้กับฟอร์ ในส่วนพิซซ่าของซัมเมอร์นั้น ให้วางลูกแพรที่สไลด์แล้วลงไป โรยชีสเยอะๆเลยลงในส่วนของวินเทอร์ ให้อบประมาณ สิบห้า นาที ทุกๆคนจะต้องชอบพิซซ่านี่อย่างแน่นอน <laughs> ทุกคนกินให้อร่อยนะ มันสมบูรณ์แบบมาก อื้อหือ งำงำอร่อยจัง นี่ค่ะ ใบเสร็จของคุณค่ะ แต่พนักงานเสิร์ฟควรจะได้ทิปนี่ เราจะให้ของที่ล้ำค่าที่สุดของเราให้เธอเก็บไว้นะ ตอนนี้เราก็ไปได้แล้วล่ะ อะอะไรกันเนี่ยนี่นี่คือทิปเหรอ อืมฉันได้ยินเสียงของมหาสมุทรแฮะ สวัสดีจ้าสาวๆว้าวว้าววินเทอร์ตุ้มหูของเธอแฮมสวยงามมากๆโอ้ยระวังต้นไม้หน่อยสิว่าแต่ฉันขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมอือหือได้สิจ๊ะว้าวมหัศจรรย์มากโอ้ยฉันเผลอทำมันละลายอ่ะฉันฉันขอโทษว่าว่าไงนะให้ฉันซ่อมมันดูนะหลังจากที่ใช้เวทมนต์เยือกเย็นเครื่องประดับใหม่ก็พร้อมใช้งานแล้วล่ะ ใส่หิมะเทียมลงในขวดแก้ว แขวนมันบนเอ็นตกปลา ผูกปลายของเอ็นตกปลาเข้ากับตุ้มหู ร้อยลูกปัดบนเอ็นตกปลาอีกเส้น ติดมันเข้ากับตุ้มหู ว้าวมันสวยยิ่งกว่าเดิมอีกอ่ะไหนๆขอฉันดูหน่อยสิไม่ได้นะห้ามแตะต้องอันนี้ตุ้มหูอันเก่าขอบใจนะมันวิเศษมากๆเลยล่ะ อุ๊บโอยมันละลายอีกแล้วอ่ะฉันจะทำยังไงดีคิดสิคิดนี่นี่นี่เอามารดน้ำต้นไม้สิโตไวๆและแข็งแรงแข็งแรงนะ วันนี้เราจะมาสอบกันแล้วนะพวกเธอมีเวลาสามสิบนาทีเวลาของพวกเธอเริ่มขึ้นแล้วเริ่มได้ฉันทำได้ฉันอ่านมาแล้วฉันรู้หัวข้อนี้และฉันเชื่อมั่นในสัมผัสที่หกของฉันปากกานี่เป็นอะไรไปเนี่ยฮะมันใช้ไม่ได้อ่ะไม่นะไม่ไม่ใช่ตอนนี้สิสาวๆช่วยฉันด้วยจีทุกๆคนก็กำลังยุ่งอยู่กับหน้าที่ของตัวเองอยู่อ่ะฉันรู้ละดอกไม้ของฉันอาจจะช่วยฉันได้เอามาทำช่อดอกไม้และก็สำเร็จละเวทมนต์ของสปริงนี่โอ้ได้ผลทุกครั้งแฮะดัดลวดพันด้วยดินโพลิเมอร์ ปั้นให้เป็นรูปร่างดอกสโนว์ดรอป อบตามคำแนะนำในแพ็กเกจของดิน ทาด้วยสีอะคริลิก ทำดอกหญ้าฟรันและดอกลิลลี่ด้วยวิธีเดียวกันติดดอกไม้เข้ากับปากกาลูกลื่นทำให้เป็นรูปร่างของช่อดอกไม้เพิ่มดอกไม้และใบไม้ปลอมลงไปด้วย ว้าวมันใช้งานได้สมบูรณ์แบบมากฉันจะต้องรีบแล้วล่ะเวลาใกล้จะหมดแล้วส่งกระดาษคำตอบของพวกเธอมาหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะฉันทำได้ปากกาใบไม้ร่วงของฉันช่วยชีวิตของฉันเอาไว้แท้ๆเลย การดูรายการทีวีทั้งคืนมันเป็นความคิดที่ไม่ดีเอาซะเลยนะ มันทำให้ฉันนอนไม่พออะดิ สาวๆมันเป็นหายนะไม่ต้องกังวลไปออทรัมเดี๋ยวเราจะช่วยเธอเองเวทมนต์แห่งความเย็นช่วยได้ความเย็นของน้ำแข็งของฉันมันดีกว่าแผ่นแปะใต้ตาแบบอันเก่าตั้งเยอะเอาละเสร็จละว้าวนี่คือเวทมนต์จริงๆเรามาเพิ่มแสงอาทิตย์กันหน่อยและเติมแสงในห้อง มันสว่างมาก ดวงอาทิตย์ให้พลังงานแก่ฉันได้จริงๆ ฉันก็มีบางอย่างเหมือนกัน นี่ไง มันคืออะไรอ่ะ นี่คือแหวนที่ซ่อนความลับเอาไว้ แตะแตะที่แก้มของเธอ และหลังจากนั้นเธอก็จะรู้เองแหละนะ ติดดอกไม้ปลอมเข้ากับแหวนที่ไม่มีหัวแหวน พ่นแลบบิ้งแอลกอฮอล์ลงไป ทาสีดอกไม้ด้วยบลัชออน แตะแตะแบบนี้เหรอ จ้ะจ้ะว้าว มันได้ผลแล้ว อู้อู้แก้มของเธออมชมพูแล้วล่ะ อืม เข้าใจนะ ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่มีเธอ โอ๊ย อะไรกันเนี่ย เช้าอีกแล้วเหรอ ฉันขอนอนต่ออีกสักนิดหน่อยไม่ได้หรือ โอ้ย นาฬิกาปลุกก็ปลุกอยู่นั่นแหละ อะอะไรกันเนี่ย ฉันสายแล้วเหรอ โอ้ย ฉันรู้สึกไม่ดีเลยอะ ฉันรีบร้อนจนลืมเครื่องรางของฉันไปเลยอะ ช่วยด้วย เอส โอ เอส เราจะต้องรีบไปช่วยซัมเมอร์นะ วิ่งสาวๆ วิ่ง แต่ระวังนะ ขืนไปช้าอีกนิดหน่อย ต้องคอยระวังอย่าให้สัตว์ร้ายตัวนี้บ้าคลั่งขึ้นมานะ เครื่องรางนั้นอยู่ไหน นี่หรือเปล่า ไม่ ไม่ใช่ตรงนี้เหมือนกัน มันจะต้องอยู่แถวนี้ที่ไหนสักแห่ง คิดสิคิด คิดสิคิด อ๋อ ใช่แล้ว นี่ไง เครื่องรางแห่งธาตุ ตัดวงกลมสองวงจากผ้าสักหลาด เย็บลูกปัด ทำเป็นดอกแดนดีเลียน ทากาวติดก้านที่ทำจากลูกปัด ติดดอกไม้เข้ากับเข็ม ปิดมันด้วยชิ้นส่วนผ้าสักหลาด อุ๊ย เธอพบเครื่องรางแล้ว สาวๆ ปะปะรีบไปกันเถอะ ซัมเมอร์ ตื่นสิ ตื่น อันนี้เครื่องรางของเธอจ้ะ อุ๊ย ขอบใจนะสาวๆ ว่าแต่พวกเธอทำกันได้ยังไงอะ อุ๊ย มันไม่สำคัญหรอก ที่นี่มันร้อนมากๆ ร้อน อุ้ย ร้อนเหลือเกิน ฉันจะถอดเสื้อแจ็คเก็ตออกแล้วกัน และตอนนี้ฉันก็หนาว ไม่นะไม่ ฉันหนาวมากๆเลยหากไม่ใส่แจ็คเก็ต ถ้ามันไม่ร้อนไป มันก็ดันหนาวไป มีบางอย่างผิดปกติกับสปริง ไหนๆ ขอฉันดูอุณหภูมิหน่อยสิ อ้า ฉันรู้ละ ถอดเสื้อแจ็คเก็ตของเธอออกสิ มันไม่ดีเลย และนี่ก็คือสิ่งที่เธอต้องการ รุ่นปรับปรุงสำหรับสปริงโดยเฉพาะ อ่ะ ลองใส่ดูสิ ตัดแขนเสื้อออกจากแจ็คเก็ตยีน ตัดส่วนข้อมือออก ใส่ถุงมือยาง ฟอกสีเสื้อแจ็คเก็ตยีน แล้วย้อมสีด้วยสีย้อมผ้า ทำแขนเสื้อจากผ้าโป่ง เย็บติดกับแขนเสื้อแจ็คเก็ต ใส่ส่วนของข้อมือจากเสื้อยีน ทาสีที่ด้านหลังด้วยสีอะคริลิก ว้าว มันดูดีมีสไตล์มากๆเลยอะ ฉันรักมันเลยแหละ สปริง เธอดูดีมากเลยเวลาที่เธอใส่มัน นี่คือสีของเธอจ้ะ ขอบคุณนะ อ่า ฉันรู้สึกดีจัง ทุกๆคน ปะปะ ไปกันได้แล้วล่ะ สปริง เดี๋ยวก่อน และนี่ก็คือแคตตาล็อกล่าสุดจ้ะ สำหรับเด็กสาวคนพิเศษอย่างเธอไง ว้าว ขอบคุณจ้ะ คุณชอบฤดูต่างๆของเราไหมเอ่ย คอมเมนต์ที่ด้านล่างบอกให้เรารู้หน่อยนะว่าคุณชอบอะไรมากที่สุด สมุดบันทึกน้ำแข็ง ปากกาช่อดอกไม้ หรือว่าแหวนพร้อมบัตรออนกันละจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กด Subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆสนุกสนานจากช่อง Troom Troom